สวัสดีครับเพื่อนๆจากช่องปุกกุยกระต่ายรีวิวนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะไปต่อ part สองนะครับสำหรับเมืองจันทบุรีนะ วันนี้เราจะไปน้ำตกพลิ้วนะครับผม
อ๋อโรงเรียนออกนะคะ
ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่เราเปียกฝนนะ เราก็เข้าสู่เมืองจันทบุรีแล้วนะครับ และผมมาถึงอุทยานแห่งชาติน้ำตกพลิ้วเมื่อตอนเวลา
นี่เป็นจุดกางเต็นท์
สิบห้านาฬิกานะครับ ซึ่งเกินเวลาที่กำหนดของอุทยานที่จะให้เข้าแล้วนะครับ
อ่า เปียกทั้งตัวนะครับตั้งแต่ระยองมา นี่เป็นจุดชมวิวนะครับ จุดชมวิว
เมื่อตอนที่ขับมาเนี่ยฝนค่อนข้างตกหนักมากเลยครับ
อุทยานแห่งชาติน้ำตกพลิ้ว
พี่ๆที่อุทยานนะครับเขาก็เลยแนะนำว่าให้เรากางเต็นท์ใน
แล้วก็ มีแค่เราที่กางเต็นท์คนเดียวครับ
ในโดมอันนี้นะครับ เพื่อจะไม่ได้เปียกฝนนะครับ
พี่เขาบอกว่าให้กางในศาลาได้นะครับ เพราะว่าฝนมันค่อนข้างจะตก เดี๋ยวน้ำมันจะหยดอะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะกางเต็นท์ก่อนนะครับ
และช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ผมกำลังจะกางเต็นท์นะครับ ผมก็เลยอัดวิธีการกางเต็นท์แบบเร็วๆไว้เป็น footage เล็กๆนะครับ
แล้วนี่คือเต็นท์เรา
เอาละครับเพื่อนๆ ตอนนี้เรากางเต็นท์กันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเต็นท์ค่อนข้างเปียกนะครับ
เปียกหมดเลยครับ เปียกเลยครับวันนี้กางในศาลานะครับนอนคนเดียวนะครับที่เต็นท์เต็นท์อุทยานแห่งชาติก็มีแค่เต็นท์เราอย่างเดียวนะครับ
แล้วก็แผ่นปูรองนอนก็ค่อนข้างเปียกเหมือนกันเดี๋ยวเราต้องทิ้งไว้สักครู่หนึ่งนะครับ บรรยากาศที่นี่ค่อนข้างดีเลยทีเดียว
หาจุดชมวิวนะครับ
ขอเก็บรูปไว้ก่อนแล้วกันนะครับ
ต้องเก็บรูปสวยๆไว้ก่อน สวยมาก สวยมากครับ
หลังจากที่เรากางเต็นท์กันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินเมืองจันทบุรีกันดีกว่าครับเพื่อนๆ
ไม่รู้อากาศจะเห็นหรือเปล่านะ เดี๋ยวไปชมวิวข้างล่างนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้เปียกไม่ได้ โหยแล้วกางเต็นท์คนเดียวด้วย กลางคืนจะมีไฟหรือเปล่าไม่รู้ ไปกันทุกคน
คือ ลานกางเต็นท์ที่นี่สามารถเอารถเข้ามาได้เลยนะครับ เป็นรถ มอเตอร์ไซค์นะ ขึ้นไปได้เลย ดีดีดีครับ แต่ว่าทางลงนี่ค่อนข้างน่ากลัวนะ ต้องต้องเบรกดีด้วยนะ <laughs> ใครจะมาที่นี่คือต้องเบรกต้องดีด้วยนะครับ ดีนะผมเปลี่ยนผ้าเบรกมาเรียบร้อยแล้ว กลัวว่ามันจะลื่นเหมือนกันนะ เขาบอกว่าอุทยานจะปิดประมาณสี่ทุ่มนะครับ ให้เราทานข้าวอะไรให้เรียบร้อยก่อนเนาะ แต่ว่าเลทได้นิดหน่อยนะ แต่ว่าเราต้องตรงต่อเวลาอยู่แล้วครับ นี่ดูทางดิ หืม ถึงแล้ว ไปเดี๋ยวเราก็ไปออกไปหาอะไรกินกันข้างนอกนะครับ ตามที่ผม search เนี่ยมันน่าจะมีตลาดประมาณสิบกิโลนะครับ เดี๋ยวเราก็ขับกันไปเลยนะครับ แล้วก็นอน ครับและจุดนี้เป็นตลาดเหมือนตลาดสดนะครับ ก็มีแต่ของสดแล้วก็กับข้าวทั่วไปนะครับ ผมก็เลยสอบถามจากพี่ๆเขานะครับว่ามีตลาดตรงไหนอีกบ้างนะครับ พี่ๆเขาก็เลยแนะนำมาว่าให้เราไปตลาด ที่อยู่ตรง โรบินสันนะครับ โรบินสันจันทบุรีนะ มันชื่อตลาดว่าเซนดิกนะครับ โอเคครับ เมื่อกี้ลองสอบถามพี่เขาดูแล้ว เขาบอกว่ามันมีตลาดนัดกลางคืน ชื่อตลาดเซนทริกนะผมก็เลยปัก จี พี เอส ไป ประมาณสิบสามกิโลครับ เดี๋ยวลองขับไปดูก็ได้ นี่เรามาอยู่ทางที่ถนนมหาราชนะครับ เราก็จะถึงตลาดนัดละ ตอนนี้เราก็อยู่ตลาดเซ็นทริกแล้วนะครับ อยู่ใกล้กับ โรบินสันจันทบุรีนะครับ ตลาดก็เป็นเหมือนตลาดกลางคืนทั่วไปครับ ที่ขายเฉพาะช่วงเย็นจนถึงช่วงประมาณสามทุ่มนะครับ ตลาดนี้มีของขายมากมายเลยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นของแฟชั่นหรือว่าของกินต่างๆนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะขอ อ่าซื้อกับข้าวไปกินที่เต็นท์ที่น้ำตกพลิ้วนะครับ ครับ เอาเอาเนื้อกับไข่ กับไข่ครับ
เอาอันเนี้ยราดข้าว ถ้วยเดียวนะคะ ค่ะแล้วก็ไข่
ครับ แล้วตอนนี้ผมก็ได้กับข้าวมาแล้วนะครับ เป็นอาหารป่านะครับ แล้วก็กินกับไข่ต้มลูกหนึ่งนะครับ
ดูเต็นท์ดิ
ตอนนี้เรามาถึงที่เต็นท์แล้วครับ ฝนตกกันแล้วนะครับตอนนี้
เราอยู่ในเต็นท์แล้วนะครับ ฝนตกอีกแล้ว
และพี่ๆที่อุทยานเขาก็บอกว่าคืนนี้เราจะนอนกางเต็นท์เพียงคนเดียวนะครับ เพราะว่าไม่มีใครมากางเต็นท์ด้วยเลยนะครับ หลังจากที่ฝนตกหนักเมื่อคืนนะครับ ตอนนี้คือหมอกเต็มมากเลยครับผมสำหรับอุทยานแห่งชาติน้ำตกพลิ้ว เรียกได้ว่าแบบ ฟิลมันอารมณ์แบบสวยมากเลยอะครับ แล้วก็ได้สัมผัสธรรมชาติอย่างแท้จริงเลยครับ ทั้งนี้ผมก็จะขอเก็บรูปสวยๆไว้อวดเพื่อนๆก่อนนะครับ อยากให้ทุกคนได้สัมผัสธรรมชาติอย่างแท้จริง ระหว่างการสัมผัสธรรมชาติผมก็ได้เก็บเต็นท์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปชมน้ำตกด้านล่างกันนะครับเพื่อนๆ ตามกันไปเลยครับ
เดี๋ยวเราจะไปน้ำตกด้านล่างกันนะครับ น้ำตกพลิ้วนะ อันนี้เป็นทางลงนะครับ เมื่อคืนฝนตก วันนี้ก็เลยมีหมอกเยอะเลยครับ
ระหว่างทางที่เราจะลงไปด้านล่างเพื่อนๆระวังลื่นกันด้วยนะครับ ฝนตกแล้วถนนค่อนข้างลื่นนะครับผม ระมัดระวังกันด้วยนะครับ ผ้าเบรกต้องเตรียมไว้ดีๆเลยนะครับ อ่าครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะจอดรถกันตรงนี้นะครับ เพราะว่าทางเจ้าหน้าที่อุทยานเขาไม่ให้นำรถขึ้นไปด้านบนนะครับ
ไปไปดูน้ำตกกัน
ไปเดี๋ยวเราเดินไปชมปลาด้านล่างกันตรงนี้ก่อนนะครับผมเดินไม่ไกลนะครับสำหรับ จากจุดจอดรถแล้วก็เดินลงไปชม ปลาพลวงด้านล่างนะครับ เพื่อนๆเดินมาทางนี้ได้เลยครับ ปลาอย่างเยอะเลยครับเพื่อนๆ
อู้ปลาเต็มเลย
ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการจะไปเล่นน้ำนะครับ ผมแนะนำว่าให้ขึ้นไปด้านบนนะครับ ตรงนี้เหมือนไม่สามารถเล่นได้นะครับ เพราะว่าปลาค่อนข้างเยอะนะครับ
ทุกคนดูปลาดิ ปลาโคตรเยอะเลย อืมปลาอย่างเยอะเลย
อันนี้เป็นปลาพลวงนะครับ สามารถพบได้ตามน้ำตกนะครับ แถบจันทบุรี ระยอง และก็ตราดนะครับผม
มาใกล้ๆ นี่คือปลาอย่างเยอะเลยครับ น้ำตกนี้ เราขึ้นไปดูข้างบนกัน กิ้งก่ายักษ์มีกิ้งก่าด้วย
ถ้าเพื่อนๆคนไหนโชคดีก็สามารถพบกิ้งก่ายักษ์ได้นะครับผม แต่ว่ารอบนี้ผมมาผมไม่เจอนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปทางด้านบนนะครับ
ลองกิ่งไม้
จุดเล่นน้ำของน้ำตกพลิ้วจะอยู่บริเวณด้านบนนะครับ และที่สำคัญ ไม่สามารถนำรถขึ้นไปได้นะครับ ต้องจอดรถที่ผมจอดเมื่อกี้นะครับเพื่อนๆ
พี่ครับจุดที่เป็นเจดีย์อยู่ตรงไหน ข้างบนขอบคุณครับ เดี๋ยวเราจะไปตรงเจดีย์เขียวๆข้างบนนะ
ครับและจากทางขึ้นชมน้ำตกพลิ้วนะครับ จุดนี้จะมีเหมือนคล้ายๆกับพีระมิดเลยนะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ เพื่อนๆสามารถมาชมได้นะครับ เหมือนพีระมิดกีซ่าที่อียิปต์เลยครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราเดินกันขึ้นไปต่อนะครับผม เราจะไปชมเจดีย์สีเขียวที่เป็นสง่าสวยงามของน้ำตกพลิ้วกันนะครับเพื่อนๆ เดินขึ้นมาทางด้านบน เราจะพบกับเจดีย์สีเขียวที่ตั้งอยู่สง่างาม เจดีย์นี้มีชื่อว่าจุลศิลจุมพจน์เจดีย์หรืออลงกรณ์เจดีย์ตั้งอยู่บริเวณน้ำตกพลิ้ว สร้างขึ้นโดยสมัยรัชกาลที่ห้า เมื่อปีพศสองสี่หนึ่งเก้า เพื่อเป็นที่ระลึกแก่การเสด็จมาประพาสน้ำตกพลิ้ว ร่วมกับสมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์ และตรงนี้ยังเป็นจุดชมวิวของน้ำตกพลิ้วด้วยนะครับผม เพื่อนๆอย่าลืมมาถ่ายรูปกันตรงนี้นะครับ จะเดินลงไปด้านล่างนะครับ จุดที่มีคนเขาเล่นน้ำตกกันนะครับ ต้องเดินกลับมาทางเดิมนะ แล้วก็เดินลงไปทางด้านล่างทางนี้นะครับ ทางนี้บันไดค่อนข้างชันนะครับ เพื่อนๆต้องมาระมัดระวังกันด้วยนะครับ
น้ำลึกสามเมตร
และนี่ก็เป็นจุดเล่นน้ำของน้ำตกพลิ้วนะครับ เพื่อนๆสามารถมาชมความสวยงามของน้ำตกพลิ้วได้กันที่จุดตรงนี้นะครับ และตรงนี้ยังสามารถเล่นน้ำกันได้ด้วยนะครับ ไม่อนุญาตให้ขึ้นไปด้านบนนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ